ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินบรรยากาศวิวภูเขานะครับของเราด้านหน้าติดถนนนะครับเหมาะทำธุรกิจนะครับ ถนนดีนะครับไฟ3เฟสนะครับครับที่ดินของเราเนื้อที่5ไร่นะครับของเราอยู่ที่ตำบลปากช่องอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับของเราเป็นโฉนดนส3กครุฑเขียวนะครับแล้วถนนเส้นนี้นะครับรถเยอะนะครับเหมาะทำธุรกิจต่างๆนะครับจะมีนักท่องเที่ยวนะครับจากกรุงเทพนะครับก็จะใช้ถนนเส้นนี้นะครับไป สถานที่ท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับรถเยอะนะครับเส้นนี้นะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งย้อนกลับไปนี่นะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปตัวอำเภอจอมบึงนะครับก็อยู่ที่ประมาณ9กิโลนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อท่านใดจะพาเด็กๆนะครับไปเที่ยว ไหว้พระไปทำบุญนะครับที่วัดถ้ำเขาบินนะครับก็อยู่ที่14กิโลนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงอุทยานหินเขางูนะครับก็อยู่ที่29กิโลนะครับครับถ้า FC ผมมาจากทางนครปฐมนะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงองค์พระปฐมเจดีย์นะครับก็อยู่ที่64กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่113กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่114กิโลนะครับถนนถือว่าดีเลยนะครับถนนกว้างนะครับแล้วของเราเป็นชุมชนด้วยนะครับ ที่ดินของเรานะครับแปลงนี้นะครับได้ความกว้างนะครับของด้านหน้าที่ติดถนนนะครับค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ครับมาผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ ครับแนวขอบเขตของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับเรามองไปนี่นะครับเราจะเห็นเสาเขตเราอยู่นะครับแดงๆอยู่ด้านในนะครับครับจากตัวนี้นะครับ เราไปถึงแนวเขตของเราอีกด้านหนึ่งนะครับครับด้านหน้านะครับที่ติดถนนนะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณ110เมตรนะครับ แล้วก็ด้านที่หันหน้าขึ้นมาทางถนนนะครับของเราจะเป็นทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแล้วด้านนี้นะครับเราจะเห็นวิวภูเขานะครับอยู่ด้านโน้นนะครับ เนี่ยนะครับเส้นนี้นะครับรถเยอะนะครับนี่นะครับ ถ้าทำธุรกิจนะครับเหมาะเลยนะครับเส้นนี้นะครับเพราะว่ารถค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยครับเราจะได้บรรยากาศ วิวภูเขานะครับ ครับแล้วก็ความลึกนะครับจากตรงนี้นะครับจากตรงเสาเขตเราตัวนี้นะครับเราไล่ไปถึงแนวเขตของเรา ช่วงด้านท้ายนะครับเนี่ยครับตรงประมาณต้นมะขามนะครับครับความลึกด้านนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ85เมตรนะครับลึกไปประมาณต้นมะขามนะครับ85นะครับนี่ครับของเราคือแปลงนี้นะครับของเราเป็น พื้นที่ ถมแล้วดั้งเดิมนะครับอาจจะมีบางส่วนนะครับที่ต่ำกว่าถนนหน่อยนะครับแต่ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับเราถมเพิ่มหน่อยนะครับ ครับเจ้าของขายเหมานะครับที่ดิน5ไร่นะครับ แปลงนี้นะครับผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ เจ้าของขายอยู่ที่3.5 ล้านนะครับตอนนี้นะครับเจ้าของปรับราคาลงมาเยอะเลยนะครับเจ้าของขายอยู่ที่3ล้านนะครับต้องการขายด่วนนะครับแนวขอบเขตนะครับของเรา รางวัดสอบเขตชัดเจนหมดแล้วนะครับมีหลักเขต ชัดเจนเลยนะครับทั้ง4ด้านเลยนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับเขตราชบุรีนะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับ บรรยากาศดีนะครับเหมาะเลยนะครับ เหมาะทำธุรกิจต่างๆเลยนะครับนี่ครับระหว่างที่ผมเดินอยู่นี่นะครับรถค่อนข้างเยอะนะครับรถจะใช้เส้นนี้นะครับสัญจรนะครับไป ตัวอำเภอจอมบึงหรือว่าไปราชบุรีไปสถานที่ต่างๆนะครับเส้นนี้นะครับรถเยอะมากนะครับ ถือว่าทำธุรกิจต่างๆนะครับถือว่าดีเลยนะครับ นี่ครับเรายังได้บรรยากาศ วิวภูเขานะครับ ยิ่งเป็น ช่วงเช้าๆนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นนะครับเราจะได้ความสวยนะครับของ แสงแดดนะครับที่ผ่านวิวภูเขามานะครับโอ้โหบรรยากาศดีเลยนะครับ เนี่ยครับเราได้ความกว้างนะครับของ ด้านหน้านะครับที่ติดถนนนะครับ กว้างสวยเลยนะครับ ไฟ3เฟสด้วยนะครับ เนี่ยครับแนวเขตเราไปถึงด้านโน้นเลยนะครับ นี่นะครับแนวเขตของเราอีกด้านหนึ่งนะครับ จากตรงนี้นะครับผมย้อนกลับไปเนี่ยนะครับ เมื่อกี้ที่ผมอยู่ด้านโน้นนะครับ เนี่ยครับนี่คือด้านหน้านะครับ ครับแล้วก็ความลึกนะครับจากที่นี่นะครับเราไปถึงแนวเขตของเรานะครับตรงต้นมะพร้าวนั่นเลยนะครับเราจะมองเห็น เสาเขตเราอยู่ด้านโน้นนะครับครับความลึกด้านนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ100 เมตรนะครับ นะครับด้านนี้จะอยู่ที่100 เมตรนะครับของเราจะเฉียงหน่อยนะครับ นี่ครับด้านนี้นะครับเพื่อนบ้านเยอะนะครับเนี่ยครับถือว่าไม่เปลี่ยวนะครับเนี่ยครับชุมชนเลยนะครับ นี่ครับท่านใดอยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะเห็นหน้างานนะครับ สามารถติดต่อที่เบอร์โทรผมได้นะครับ 0989158974 นะครับของผมขาย3ล้านนะครับแต่นี่ราคาจากเจ้าของนะครับอยู่ที่3 ล้าน 2นะครับจะติดต่อไปที่เจ้าของก็ได้นะครับเนี่ยครับเบอร์โทรนะครับ 0861229167 นะครับนะครับนี่คือราคาจากเจ้าของนะครับ FC บอก ซื้อกับคุณเสกได้ราคาถูกกว่าซื้อกับเจ้าของแพงกว่านะครับสามารถติดต่อได้ทั้ง2เบอร์เลยนะครับจะ ติดต่อที่ผมหรือว่าติดต่อที่เบอร์เจ้าของก็ได้เลยนะครับก็คือสามารถที่จะลดหย่อนราคากันได้นะครับอันนี้คือเป็นราคา เก่านะครับแต่เจ้าของปรับลงมานะครับจาก3ล้าน5นะครับแล้วก็มา3ล้าน2นะครับแล้วล่าสุดนะครับเจ้าของบอก ยอมอยู่ที่3ล้านนะครับถือว่าราคาปรับลงมาเยอะเลยนะครับนะครับที่ดินสวยๆนะครับเหมาะทำธุรกิจนะครับหน้ากว้างๆนะครับบรรยากาศ วิวภูเขาด้วยนะครับนะครับ ถ้าเป็นด้านนี้นะครับของเราจะถมเอาไว้พอๆกับถนนเลยนะครับนี่นะครับ จะมีตรงช่วงประมาณจุดแรกนะครับที่ผมให้ดูตรงแนวเขตนะอันนั้นอาจจะต่ำหน่อยนะครับตรงนั้นเรามาถมเพิ่มนะครับ ถ้าเราถมเพิ่มปรับให้ดีนะครับสวยนะครับนะครับทำธุรกิจนะครับเหมาะเลยนะครับ ไปดูแนวเขตของเรานะครับช่วงด้านท้ายนะครับ นี่นะครับแนวเขตของเรานะครับช่วงด้านท้ายนะครับ จากตัวนี้ครับผมหมุนตัวย้อนกลับหน่อยนะครับครับเมื่อกี้เนี่ยผมอยู่ด้าน ถนนนะครับจากถนนนะครับมาถึงแนวเขตของเรานะครับด้านนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ100เมตรนะครับมานี่นะนี่ครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับจากตัวนี้นะครับ เราตรงไปนู่นเลยนะครับเราจะเห็นเสาเขตเราอยู่นะครับครับด้านท้ายนะครับจะกว้างอยู่ประมาณ70เมตรนะครับ ครับก็ขอฝากด้วยนะครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่5ไร่นะครับของเราอยู่ที่ตำบลปากช่องอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับเหมาะค้าขายเหมาะทำธุรกิจนะครับ นะครับด้านหลังนะครับเมื่อก่อนของเราตัวนี้นะครับเราจะเห็นวิวภูเขาชัดเจนเลยนะครับนะครับแต่ด้านหลังนะครับเขามาปลูกยูคา นะครับต้นยูคานะครับเนี่ยเวลาเขาโตนะจะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้นะครับมันยังเล็กอยู่มันอาจจะไม่สวยแต่ถ้า ต้นเขาโตนะครับเขาจะตรงเป็นแนวสวยเลยนะครับก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ฝากที่ดินแปลง5ไร่ด้วยนะครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับวันนี้บ๊ายบายขอบคุณทุกท่านครับ